Happy anniversary 8 ปี
เริ่มมาไหนก่อนดี
เริ่มจากตรงนี้ก่อนได้ไหม
เอาอันนี้อ่ะเอาอันสุดท้ายสิ
อ๋อ สปาเกตตี้หมูย่างจิ้มแจ่ว
สวัสดีค่ะ เย้
Happy anniversary 8 ปี
ดีใจนะคะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่ยังไม่อิ่มตัวนะ <laughs> ยังรักกันดี แต่ว่าเข้าใจกันมากขึ้น
วันนี้นะคะเราก็พากันมากินข้าวมาดินเนอร์กันบ้าง
ใช
เพ่ราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยคือเราทำแต่งานจริงๆ วันนี้ไหนๆก็เป็นวันครบรอบแล้ว เราก็จะพยายามหวานกันให้ได้มากที่สุด
เริ่มเลย
ขอกอดได้ไหมคะ
อุ้ย
อุ๊ย เขินอะ
<laughs> จะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ทุกคน แต่พอมาทำคลิปหวานแล้วแบบเขินเนาะ
มันเขิน ไหนๆก็ครบรอบแล้วทำให้ FC ของเรามีความสุขบ้าง ที่ผ่านมาก็แกล้งกันตลอด ทะเลาะกันตลอด ก็เดี๋ยวเราพาไปดูร้านอาหารที่เราจองไว้เนาะ
อือหือ
บอกเลยว่าสวยมาก ไป ก็จับมือกันเดินไง มันจะได้หวานไง
เขินเพราะปกตินี่เดินใครเดินมัน
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ
โอเคค่ะ
ที่รักเราเข้ามาข้างในก็คือเหมือนอนาคตคู่ของเรา
มืดมนอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นทางเข้า ซึ่งจะบอกว่าทางเข้าอ่ะก็สวยนะทุกคนนะ
ใช่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นความสวยไหม
ไปร้านอาหารดีกว่า
หวานสิ
หวานหวานหวานโอเค ตัวสวยที่สุดในโลกเลย ตัวสวยที่สุดในโลกเลย ไปทางไหนอะตัว
ก็นี่ไง
อ๋อโอเคโอเค ไหนวะทุกคนมันมืดอะ
นี่ไง พัดก่อน
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม อ๋อประตูตรงนี้
ว้า
โอ้โหสวยมาก
ว สวยจริงจัง เฮ้ย
ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะเนี่ย
ว่าแต่ไปทางไหนต่อ
มันงงอ่ะ
หรืออันนี้หรือเปล่าที่จะเป็นลิฟต์หรือเปล่า นี่ไง
ใช่ปะ
ทุกคนคือฝั่งนี้ก็เป็นลิฟต์ค่ะ แต่ไม่เปิดค่ะ
ฝั่งไหนอ่ะ เราจะได้กินข้าวกันไหม
เรามาร้านลับเหรอ
มันก็ไม่ได้ลับนะ ทุกคนเป็นร้านที่แบบว่ามันก็ดังอยู่นะ
ใช่ หรือว่าตรงนี้
มันคือประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมื่อกี้เราเข้ารูนี้ เมื่อกี้เราเข้ารูนี้
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงทุกคน นี่นี่นี่เฮ้ย
เข้าได้ปะวะ
เข้าได้เข้าได้ตัวระวัง โอ้ยเหี้ย อุ้ยชั้น55
แล้วกดตรงไหนอะมันไม่มีเลขตัว
อยู่ไหนวะกูจะกดไปทางไหนวะ เอ้า ทำไงอ่ะ
เอาไปแล้ว ตัวยังไม่ได้กดเลย
ไปแล้ว ทุกคนอันนี้คือบอกเลยนะว่าเราอ่ะพยายามทำคลิปหวานแล้วแต่ด้วย คอนเทนต์มันวิ่งเข้าหาเรา ตอนนี้หูอื้อไปหมดแล้วทุกคนตื่นเต้นเพราะว่าแปลกอ่ะเรียกจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
ใช่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงชั้น50กว่าแล้วทุกคน
โอเคโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่า
โอเค
มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านแล้ว
ชื่อร้านว่า
Invitation
Invitation
ใช่ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะชื่อมันอ่านยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตัวนำเลยจ้า
นี่ค่ะทุกคน
มันมืดนะทุกคนนะ
เข้ามาแล้วก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นห้อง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 แบบนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นห้องพักหรือเปล่า
เฮ้ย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 
อะไร
ตัว
จะเฮ้ยทำไมเขาตกใจ
เขาหมายถึงว่ามันคือห้องเชือดหรือเปล่า
อ๋อ
ตัวหลอนตัวระแวงอะไรเนี่ย
ก็จะบอกว่าเมื่อกี้อ่ะเขาตกใจว่าแบบมีคนมาแล้วใส่ชุดดำเหมือนกัน
หรือว่าผีเหรอ
ไม่แบบว่ามันเหมือนกระจกมากเลยทุกคนแล้วมาปะกันพอดีอย่างเงี้ยแล้วชุดแต่งตัวคือเหมือนกันมาก
โอเคไปไปเดี๋ยวหาประตูกันนะมันแบบมันเป็น feel อย่างนี้มันเปิดได้ไหมวะ
แกห้องคนเปล่า
ไม่มันเป็นการตกแต่งเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่น่าจะใช่
ทุกคนจะบอกว่างงมากอ๋อมันคือห้องนี้
อ่า
โอ้มืดแล้วคนเยอะเหรอ
โอ้โหคนเยอะมากเธอ ใช่ใช่ปิดไฟก่อน
กว่าจะได้ที่นั่ง
ปาไป1 ชั่วโมงถ้วน
หาทางเข้าไม่เจอเว้ย
ใช่กอดหน่อยนะหนาว <laughs> แอร์เย็นมากเขาเอาอะไรมาให้
อันนี้คือเราสั่งหรือว่าเขาเอามาให้
เขาเอามาให้
โอ้ฟรีเหรอ ใช่ปะ
ต้องฟรีแล้วแหละ อ่ะเขาป้อนเขาป้อน เขาให้หนึ่งชิ้นเท่านี้ของเขา
โอ้โห
<laughs>
เป็นไงชอบไหม
ชอบ
เดี๋ยวรอดูเมนูเนาะตอนนี้จะสวีทให้ทุกคนดูสวีทกี่โมง
สวีทตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงบ้านไง
ไอ้
เออก็ไปจบที่ห้อง
พูดแล้วนะ
ห้องอาบน้ำ
ห้องไหนก็ได้
อาบน้ำนอน
งั้นก็ปิดคลิปเลยก็ได้ โอเคเดี๋ยวรอกับข้าวมาแล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ อาหารของเรามาเต็มโต๊ะแล้วจ้า
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็คือน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
เริ่มมาไหนก่อนดี
เริ่มจากตรงนี้ก่อนได้ไหม
เอาอันนี้อ่ะเอาอันสุดท้ายสิ
อ๋อ เราต้องเก็บของอร่อยไว้กินตอนสุดท้าย อร่อยเปล่าถามจริง
แซ่บ
แล้วเขาอะเขาแซ่บไหม
อยู่ อยู่ยงคงกระพันอยู่แล้ว
ไม่งั้นจะคบกันได้8 ปีได้ไงล่ะ โอเคมา เดี๋ยวเราชิมนิดๆหน่อยๆแล้วกัน
Happy Anniversary ไม่มีหรอ
มีคนอื่นมาจัดงานวันเกิดไง
เราก็ไม่สนโลกแดกต่อค่ะ
มา เราชิมดีกว่า
ชนก่อน
อืม อืม
อืม
อร่อย
อืม
เดี๋ยว อันนี้เป็น feel แบบว่ากินแบบจริงจังมาก แต่ต้องแบบป้อนกันบ้าง
หิว เอาเหรอก็กินแป้งไปนะ
แล้วตัวก็กินไส้นะ
จับอะไรมาไม่รู้
เมื่อกี้จับตีน หยอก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 
ว่าเค็มๆ เมนูนี้ชื่อว่าสลัดแซลมอน เช็คอะไรมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไร
เอาได้
เนี่ย พอจะหวานปุ๊บไม่รีมันระแวงเว้ย
ก็หยอกเล่นไง
เดี๋ยว เอานี่ สปาเกตตี้หมูย่างจิ้มแจ่ว อร่อย อร่อยมาก
ตอนนี้ผสมผสานกันหมดแล้วค่ะทุกคน
อันนี้คือหอยเชลล์
หอยเชลล์ เนี่ย
โอ้
อ่ะ อืมอร่อยปะ
หอยเชลล์อร่อยมาก จะบอกว่าสมราคานะทุกคนนะ
อืม
เป็นไง
มันมีความเปรี้ยวของน้ำซอสอยู่อ่ะ
ใช่ โอเค งั้นเราขอเวลาสวีทกัน2คนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตว่าเราอ่ะคบกัน8 ปีอ่ะเป็นยังไงบ้าง อะไรยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้เสียงมันค่อนข้างจะดังนิดนึงเนาะ อ่ะขอหอมแก้มแล้วก็ขอไปกินข้าวก่อน เป็นอะไรคะคุณ
หนาวจังเลยค่ะ
ขนลุกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ลุกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ข้างหลังเขาถึงกับเลี้ยวกลับ
หนาวมาก
ก็กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านกันและมีภารกิจยิ่งใหญ่รออยู่
ซักผ้า
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันที่บ้านเนาะว่าความในใจของเราจะเป็นยังไงให้หอมแก้มทีนึง
อ่า หอมที่บ้านจีมันสาธารณะปะ ดูนี่แอบดูนี่ดูให้จบคลิปก่อน
เฮ้ย โอเค วันนี้ถือว่า happy นะคะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน โอเค go กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน
ใช่แล้ว
เป็นการไปดินเนอร์ที่ไกลเหมือนกันนะ
ใช่ห่างจากบ้าน1 ชั่วโมงกว่าเลย
กลับมาก็สภาพแบบนี้แหละ หลังจากที่เมื่อกี้ alert แบบมีความสุข
เหนื่อยแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยกับการเดินทาง
ก็นั่นแหละ เราคบกันมา 8 ปีแล้วค่ะทุกคน ความรู้สึกนะคะ มันก็เป็น feel แบบมันอยู่ด้วยกันอะเนาะ มันก็ผูกพันอะไรกันอย่างนี้นะคะทุกคน เราเป็นยังไง
ในความรู้สึกคือแค่แบบพาไปกินข้าวข้างนอกอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วแล้วด้วยความที่แบบมีผู้ใหญ่ support เราด้วยเรายังรู้สึกว่าโอเคในเมื่อมีคน support เรามีคนแบบว่าให้ความสำคัญกับเราเรายิ่งรู้สึกแบบไปต่อนะอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
หลายๆคนอาจจะแบบมองเราเป็นไอดอลก็ได้ที่แบบคบกันนานอะไรเงี้ยทุกคนแต่จริงๆนะเราก็มีแบบทะเลาะกันบ้าง
ใช่
รักกันบ้าง หวานกันบ้าง ต่อยกันบ้าง ตีกันบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาคุยกันปรับกันอยู่ดี
ใช่
มันจะได้แบบอยู่กันมายาวๆ
ใช่ทุกคนมีอะไรจะถามนะคะก็คอมเมนต์ถามมาก็ได้อยากให้ทุกคนถามมาจริง
<laughs> เผื่อมีคนถามมาแล้วเราจะทำ Q&A อะไรประมาณนี้
ๆใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
ก็8 ปีแล้วทุกคนมันเหมือนแบบครึ่งชีวิตไหมนะตอนนี้มันคือครึ่งชีวิตเพราะมัน8 ปี แต่ว่ากูก็ไม่ได้ตายแบบอีกไม่กี่ปีนะนึกออกปะแต่ว่ามันก็ยัง
<laughs> ก็ยังใช้ชีวิตต่อ
ใช่มันก็ยังเดินทางไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะ ใครที่มองคู่เราเป็นไอดอลในเรื่องความรัก
ลิ้นมันก็จะพันๆกันนิดนึงอะทุกคนนะ
แก้วเดียวค็อกเทลอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันแบบว่ามันหลับเลยเมื่อกี้มิลินก็คือจะสลึมสลือนิดนึงนะทุกคนนะ
<laughs> ใช่
มันไม่ถึงหรือเปล่าวะ
<laughs> ก็เอาอย่างนี้ละกัน ถ้าคลิปเนี้ยคนดูชอบให้เราหวานกัน ให้เราพาไปดินเนอร์ไปสวีทกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาทำให้เรื่อยๆ หรือว่าอยากให้เรากลับไปแกล้งกันเหมือนเดิม
ก็คอมเมนต์มาบอก
อ่ะ ขอแสดงความ <laughs> รักนิดนึง
อ่าฮะ
ไหนๆก็หวานกันละ
เอาจริงๆไหมเขาอะแสดงความรักมากกว่าที่ตัวแสดงความรักกับเขาอีก
ยังไงอะการแสดงความรักของตัวเป็นแบบไหน
เขาก็จะแบบว่าคอยเป็นห่วงคอยดูแลตัวกินนั่นไหมตัวกินนี่ไหมแบกนั่นแบกนี่ไปให้ถึงแม้เขาจะแบบว่าไม่ได้แบบบอกตรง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 ว่าแบบตัวฉันรักเธอนะเธอ
อืม
ฉันอย่างเงี้ยอย่างนี้ขออ้อนหน่อยนั่นนี่ไม่มีเพราะว่าในความรู้สึกเราอะเราเป็นคนแบบนี้จริงๆพี่มิลินเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานเอาจริงๆเลยนะแต่เป็นคนที่
อืม เออ
take care และใส่ใจทุกความรู้สึกและการกระทำของพี่แจง
อืม
ว่าแบบเขาจะรู้สึกยังไงหรือเขาทำอยากทำอะไรไปนั่นไปนี่อย่างแบบชอบธรรมชาติโอเคพาไปเที่ยวในมุมที่แบบว่าเขาชอบจริงๆอะไรเงี้ย adventure ไหมชอบนั่นชอบนี่เราก็พยายามที่จะ
อืม
take care อันนี้คือในมุมที่เราเป็นคนที่แบบว่าแสดงความรักแบบนี้แต่ไม่ได้แบบตัวเขารักตัวนะตัววันนี้เขาตัวอยากกินอะไรอ่ะ
<laughs> แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันนี่คือแบบกูรำคาญ
จริงๆตัว
<laughs>
อุ๊ย อย่างเงี้ยอยากได้หรอ
มันก็ต้องมีบ้าง เอาจริงๆ เพราะว่าอย่างเขาอ่ะ การที่เขาแสดงความรักกับตัว ก็คือการที่เขา support ตัวเหมือนกัน ไม่ว่าตัวจะมีความฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยเขา support ตัว อันนั้นก็คือการแสดงความรักเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมี moment แบบว่ากอดกันบ้างอะไรกันบ้าง
โอ๊ยตัวปวดหัวจังเลยอ่ะ
โอ้ ยมึงเป็นนางร้ายหรือเปล่าเนี่ย
ตัวปวดหัวจังเลยง่วงจังเลยค่ะ
มันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่า
รักนะฉึกฉึก
<laughs> เคยได้ยินคำนี้เหมือนกันนะรักนะฉึกๆอ่ะ เคยปะ
รักหน้าชิกชิกก็ใจมันเต้นตึกตึกนะ
คลิปนี้มันอยากให้หวานกันไง แล้วจะหวานกันยังไงอ่ะ เพราะเราไม่ใช่คนหวานนะทุกคน
ดักดัก
<laughs> ดูขนาดชุดมันครบรอบ ยังสีดำมาคิดดู
ก็ตัวชอบ hardcore อ่ะ hardcore
โอเคอ่ะหอมแก้มทีหนึ่ง แล้วก็จะ
เขาหอมตัวบ่อยมาก อย่าเลีย อย่าเลีย
เขินให้ทีหนึ่ง ขอจิ้มทีหนึ่งได้ปะ
ปากมันแผลบ
โอเคทุกคนพอแล้วแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย EP หน้าไม่หวานแล้วบอกเลยน้ำตาแตก โดนแกล้งแน่
เหรอ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย